สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับการอ่านหนังสือนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ อ่านหนังสือเป็นไงบ้างนะครับ ก็คืออ่านหนังสือวิชาสังคมนะครับ ก็คืออย่างนี้เลย เราจะมาอธิบายตั้ง หนึ่งจุดสามสอง นาทีนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ผมอ่านอ่านทำที่บ้านอะไรบ้างนะครับ ตอนเปิดเทอมนะครับ ก็คืออ่านหนังสือนอนอ่านหนังสือแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมจะนอนอ่านหนังสือแบบนี้เลยนะครับ อ่านหนังสือนะครับ นานๆเข้านะครับ บางทีผมก็อ่านในใจบ้างนะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีอะไรกล่าวมาบ้างนะครับ บางทีผมก็เล่นโทรศัพท์นะ แต่ว่าไม่ได้อ่านซะเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็คือแสดงว่าผมบางทีผมก็อ่านเนาะ คือมันจะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยใช้ประโยชน์ได้นะ บางทีผมก็เป็นครูมาสอนลง YouTube นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะ คือเรียนหนังสือนะ พอกลับบ้านนะ เราก็ทำการนั่งรถวินกลับอะไรนี่แหละ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ อ่านหนังสือไปเป็นบทเป็นบทนะ แล้วก็จำให้ได้นะ พอมาเป็นครูเนี่ย เราก็มาสอนลง YouTube มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ก็มาแจ้งไว้เพียงนี้ครับ โอเค มาพูดไว้เพียงนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ